สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ คุณครูชื่อครูสุรีพรแก้วพันในหรือเรียกครูโอก็ได้ค่ะ ครูสอนในรายวิชาเทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ โรงเรียนวัดท่าข้าม สำนักงานเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครนะคะ จากการเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะ ในตอนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ทำความรู้จักเกี่ยวกับโปรแกรม Paint และประโยชน์ของโปรแกรม Paint ไปแล้วค่ะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนของครูโอทุกคนนะคะ คงจะรู้จักกับโปรแกรม Paint แล้ว โปรแกรม Paint นั้นคือโปรแกรมอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ โปรแกรม Paint คือโปรแกรมวาดรูปนะคะ ประโยชน์ของการใช้งานโปรแกรม Paint เป็นการฝึกให้เราใช้เมาส์ให้ชำนาญขึ้น แล้วก็เป็นการวาดภาพที่สร้างสรรค์งานทางศิลปะในรูปแบบที่ทันสมัยด้วยเทคนิคที่วาดบนคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ และการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ และรู้จักส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้นั้น คุณครูมีคำถามค่ะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าทำไมเราจะต้องเรียนรู้และทำความรู้จักเกี่ยวกับส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ก่อนที่จะไปเปิดใช้งานหรือไปวาดรูปจริงๆค่ะ นักเรียนทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้นะคะว่าส่วนประกอบของโปรแกรม Paint มีอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าเราเปิดเข้าไปใช้งานเราจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ อะไรอยู่ตรงไหนนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกส่วนประกอบของเทคโนโลยีวาดรูปโปรแกรม Paint ได้ 2. นักเรียนตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามกรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความสามารถในการคิดค่ะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 1. ใฝ่เรียนรู้ และ 2. มุ่งมั่นในการทำงาน ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ที่นักเรียนควรรู้จัก 1. Title Bar เป็นส่วนแสดงชื่อโปรแกรมหรือชื่อของงานที่เราเปิดใช้งานอยู่ค่ะ 2. กล่องเครื่องมือวาดภาพ ในส่วนนี้นะคะ เก็บเครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ถังสี เพิ่มตัวอักษร ยางลบ ตัวดูดสี และแว่นขยาย ข้อ 3 กล่องสี เป็นเครื่องมือแสดงสีที่เราสามารถนำไปใช้ในชิ้นงานของเราได้ แบ่งออกเป็น2แบบนะคะ แบบที่ 1 Color 1 เป็นสีหลักที่ใช้ในการวาดค่ะ เราสามารถเลือกหรือกำหนดสีเองได้ค่ะ และลงสี Color 2 เป็นสีที่เรากำหนดเองค่ะ 4. ปุ่มย่อขยาย ใช้ย่อขยายดูภาพที่เราวาดค่ะ และข้อ 5 พื้นที่การทำงานค่ะ หรือพื้นที่วาด เป็นพื้นที่สำหรับการวาดรูปหรือสร้างชิ้นงาน เราสามารถวาดภาพและลงสีในพื้นที่นี้นะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนกระดาษวาดภาพของเรานั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบหน้าจอของโปรแกรม Paint ที่นักเรียนควรจะต้องรู้จักนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงหน้าที่ของเครื่องมือหรือตำแหน่งที่อยู่ค่ะ เวลาเลือกใช้งานจะได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดท้ายการเรียนรู้นี้นะคะ เรามาทบทวนส่วนประกอบหน้าจอของโปรแกรม Paint กันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ 1. Title Bar เป็นส่วนแสดงชื่อโปรแกรมหรือชื่องานที่กำลังเปิดใช้งานอยู่ 2. กล่องเครื่องมือวาดภาพ 3. กล่องสี 4. ปุ่มย่อขยาย ใช้ย่อขยายดูภาพที่เราวาดค่ะ และ 5. พื้นที่ทำงานหรือพื้นที่วาด เปรียบเสมือนกระดาษวาดภาพของเรานั่นเองค่ะ ใบงานท้ายการเรียนรู้ เรื่องส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ให้นักเรียนนะคะ บอกส่วนประกอบของโปรแกรม Paint โดยนำข้อความในกรอบค่ะ เติมลงในช่องที่กำหนดให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันค่ะ